ต่อมานะครับเป็นเรื่องค่าคงที่สมดุลการละลายนะ การละลายของ Pb SO4 เนี่ยอ่ะเขียนก่อน มันก็จะกลายเป็น Pb 2บวกบวก SO4 2ลบอย่างนี้ถูกไหมครับตอนแรกเท่าไหร่ไม่รู้นะ ตรงนี้เป็น0เป็น0ก่อน เปลี่ยนแปลงแล้วก็มาสมดุล เปลี่ยนแปลงก็ลบ x บวก x บวก x อย่างนี้ถูกไหมสมดุลนี้ก็จะเท่าไหร่ไม่รู้มันเป็น solid เราไม่สนใจมันนะ อันนี้กลายเป็น x x งั้นค่า k มันก็จะเท่ากับ Pb 2บวกเนี่ยคูณกับซัลเฟต2ลบ ก็จะเท่ากับ x กำลัง2ถูกไหมครับ ซึ่งเขาให้ค่ามาเท่ากับ 1.44 คูณ 10กำลังลบ8งั้นเราหาค่า x ได้ไหมตรงนี้เราได้ x เท่าไหร่ครับ x เท่ากับ 1.2 คูณ 10กำลังลบ4ถูกไหมเพราะเราถอดรูทเทอมหน้าได้ 1.2 เทอมหลังได้ 10กำลังลบ4หน่วยเป็นอะไรครับ ทุกอย่างที่ใช้คำนวณเป็นโมลต่อลิตรหมดนะ เท่ากับว่าความเข้มข้นของเหล็กไอ lead two sulfate ที่ละลายอยู่เนี่ย ตรงนี้ x x ลบ x ตรงนี้มันเท่ากับ 1.2 คูณ 10กำลังลบ4โมลต่อลิตรด้วยถูกไหมครับ ถ้าเอามาแค่100ลูกบาศก์เซนอ่ะผมเขียนงี้นะ ความเข้มข้นของ Pb SO4 เนี่ย ที่เป็น aqueous นะครับ มันก็จะเท่ากับ 1.2 คูณ 10กำลังลบ4โมลต่อลิตร เอามา100ลูกบาศก์เซนก็คือ 0.1 ลิตร ถูกไหมครับ ได้เป็นกี่โมลครับเนี่ย ตรงนี้แต่เราได้เป็นโมลแล้วใช่ไหมครับ เราอยากรู้ว่ากี่กรัมเราก็คูณน้ำหนักโมเลกุลมันเข้าไป มวลสูตรมันเท่าไหร่เหล็กตะกั่ว207ซัลเฟตอีกแล้วครับ 96 บวกกันได้ 303 จากโมลจะกลายเป็นกรัมของมันที่จริงมันมาจากตรงนี้ครับ 1 โมลเท่ากับ 303 กรัมโมลก็ตัดโมลถูกไหมมันก็จะได้หน่วยกรัม งั้นคำตอบของเราก็คือ 1.2 คูณ 10กำลังลบ4คูณ 0.1 คูณ 303 ไม่ต้องคิดเลขเยอะครับ 300 มองเป็น 300 300 คูณ 12 ก็ได้ 360 ถูกไหมเลขมันจะตกราวๆ36 ทีนี้มาดูจุดทศนิยม 10กำลังลบ4คูณ 0.1 กลายเป็น 10กำลังลบ5 300 คูณ 1.2 ได้ 360 คูณ 10กำลังลบ5ทำเป็นมิลลิกรัมนะครับเขาถามเป็นมิลลิกรัม ก็กลายเป็น 360 มิลลิกรัมถูกไหมไม่ใช่คูณ 10กำลังลบ2มิลลิกรัม หรือ 3.6 มิลลิกรัม อันนี้เป็นค่าประมาณหมดเลยนะ ครูไม่ได้คิดจริง ซึ่งน่าจะตรงกับข้อที่ 2 นั่นเองนะครับ เร็วไหมแบบนี้นะครับ ถัดมาข้อที่ 8 เอาสารละลายเบสแก่ NaOH ผสมกับกรดแก่ NaOH แล้วได้ pH 12 แปลว่ายังมีความเป็นเบสเหลือ แปลว่าใครมากกว่ากันครับ pH 12 เนี่ย มองเป็น pOH ให้ได้นะ เท่ากับ 2 หรือ OH เนี่ย เท่ากับ 10กำลังลบ 2 โมลต่อลิตรนะ โมลาร์เขียน M ใหญ่แล้วกันเนาะ ครูมองเป็น 0.01 ได้ไหมแปลว่าโมลของ NaOH ต้องมากกว่าโมลของ HCl แล้วได้ความเข้มข้นของ OH เท่านี้ตอนหลัง งั้นเราหาโมลตัวนี้ครับ ให้เป็น x ลูกบาศก์เซนนะ อ่ะ โมล NaOH ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ คิดออกมา โมลเท่ากับ mv ส่วนพันก็ 0.1 v ก็ x ส่วนพัน หน่วยเป็นโมลนะครับ โมลของ HCl อ่ะโยงมา โมลเท่ากับ m ก็คือ 0.01 v ก็ 500 ส่วน 1,000 หน่วยเป็นโมลนะครับ v รวมก็คือ 500 บวกกับ x นะครับ อ่ะ เราจับโมลลบกันนะ จับโมลลบกัน อันนี้ต้องมากกว่า เบสต้องมากกว่ากรดใช่ไหมครับ เราก็เอา 0.1 x ส่วน 1,000 ลบด้วยเทอมนี้ 0.01 คูณ 500 ส่วน 1,000 อันนี้หน่วยเป็นโมลถูกไหมครับ อันนี้ก็หน่วยเป็นโมล โมลลบโมลก็ได้หน่วยเป็นโมลถูกไหมครับ หารด้วย v รวมครับคือ 500 บวก x นี่เป็นลูกบาศก์เซน หาร 1,000 อีกทีนึง ข้างบนหน่วยอะไรครับ ตอนนี้ข้างบนหน่วยเป็นโมล ข้างล่างหน่วยเป็นลิตรแล้วนะ เป็นโมลต่อลิตรแล้วนะ จะลบกันแล้วต้องเหลือความเข้มข้นเท่ากับ 0.01 ถูกไหม ที่เราคิดมาเนี้ยโยงมา เนี่ยแค่นี้ครับเราแก้สมการแล้วก็ได้ค่า x ก็เป็นคำตอบ อ่ะพันตัดพันให้หมดเลยนะ แล้วก็ย้าย 500 บวก x ไปคูณฝั่งนี้ ได้อะไรครับ ได้เป็น 5 บวก 0.01 x ฝั่งนี้ก็กลายเป็น 0.1 x ลบ 0.01 คูณ 500 ได้ 5 ถูกไหมครับ อ่ะ แก้สมการง่ายแล้วครับ ลบ 5 ย้ายไปบวกฝั่งนี้เป็น 10 0.01 x ย้ายมาลบกลายเป็น 0.09 x งั้นได้ x เท่ากับ 10 หารด้วย 0.09 ได้ 111.11 ซ้ำไปเรื่อยๆเนาะ แต่เราไม่ซีเรียสตรงนั้น เราตอบแค่ข้อช้อย 2ก็ได้คำตอบแล้ว